กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเราตั้งมาตั้งแต่ปี 2548 แล้วนะคะสินค้าหลักๆของกลุ่มก็เป็นขนมปั้นสิบ
ของเราจะเป็นทอดและอบลมร้อนไร้น้ำมันนะคะ ก็ของเราจะมีทั้งหมด 13 ไส้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นไส้ปลากระพงค่ะ จะเป็นไส้แบบดั้งเดิมค่ะ
แล้วก็มีคุกกี้สมุนไพรสาเหตุที่เมื่อก่อนนี้ทำคุกกี้สมุนไพรเพราะว่าในชุมชนเราเนี่ยปลูกสมุนไพรกันเยอะมีตะไคร้มีมะกรูดนะคะแล้วก็เราก็เอาสิ่งเหล่านี้ค่ะมาเป็นส่วนผสมในการผลิตคุกกี้สมุนไพร
เราปลูกทานกันที่บ้านแล้วเราจะแบ่งปันกัน แล้ววันนี้คือว่าเราเก็บมารวมกันว่าเรามีพันธุ์มีอะไรมั่งอะไรมั่ง
พืชสวนครัวเนี่ยแทบจะมีอยู่ทุกบ้านอยู่แล้วแต่ก็จะไม่ซ้ำกันทีนี้พอไม่ซ้ำกันปุ๊บก็มาแบ่งปันกัน เราไม่ใช่บริษัทจำกัดที่จะต้องว่า1เข้า8โมง2เลิก5โมงเย็นไม่ใช่ค่ะเราอยู่กันวันนี้พอมาอยู่ด้วยกันแล้วถ้าสมมติทุกคนมีภารกิจหรือมีปัญหาหรือว่ามีอะไรที่จะต้องไปเราก็สนับสนุนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของการบริหารจัดการเราก็ไม่เสีย ในเรื่องของ1คือผลผลิตเราก็ยังได้อย่างต่อเนื่องด้วยที่ว่าสมาชิกไม่ได้เอาเวลาเป็นข้อจำกัด
ถ้าไปอยู่โรงงานนี่เขาจำกัดพี่5 โมงต้องเป๊ะๆอันนี้ถ้าเกิดว่าพี่ไปทำชั่วแป๊บเดียวเขาก็จะรู้ว่าพี่อ่ะต้องกลับมาดูพ่อที่พิการ อย่างสมมุติเนี่ยเที่ยงเนี่ยพี่ก็ต้องกลับมาดูพ่อแล้วป้อนข้าวพ่อแล้วก็ป้อนข้าวพ่อเสร็จพี่ก็ต้องไปช่วยเขาทำอีก
ในส่วนหนึ่งที่กลุ่มทำก็คือเป็นประเภทขนมทอดเพราะฉะนั้นมันจะมีการใช้น้ำมันนะคะใช้2ครั้งเราทิ้งถ้าถามว่าส่วนนี้เราจะทิ้งที่ไหน เราจะทิ้งที่ไหนเราก็ทิ้งไม่ได้ใช่ไหมคะก็นำส่วนนี้ค่ะมาแปลงเป็นสบู่
ก็บอกต่อว่าน้ำมันถ้าใช้แล้วอ่ะอย่าทิ้งนะให้ใส่ที่ไว้ใส่ปี๊บใส่ขวดอะไรเอาไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำสบู่ด้วยกัน
ทีแรกเราเองเนี่ยเฮ้ย มันจะใช้ได้เหรอใช่ไหมเพราะน้ำมันเนี่ยมันพอไปซักเนี่ยมันจะเกลี้ยงเลยพอลองเอาไปใช้ได้เนี่ย โอ้โหดีมากๆ อันนี้คือเศษผ้าข้างในก็คือใยสังเคราะห์ที่เอาออกมาจากตุ๊กตาถ้าเราไปทิ้งก็เป็นขยะแล้วก็มาดัดแปลง เวลาเรามาออกกำลังกายที่นี่เราก็ใช้แต่เวลาเราไปเยี่ยมคนป่วยที่บ้าน คนป่วยติดเตียงหรือติดบ้านเนี่ยการออกกำลังกายเขาจะน้อยมาก คือเวลาใช้อย่างเงี้ยเขาจะได้กล้ามเนื้อทั้งมัดเล็กและก็มัดใหญ่
เราไม่ทำลำพังแต่เพียงในเฉพาะกลุ่มเรานะคะเราก็จะมีกิจกรรมร่วมกับชุมชนมีการออกกำลังกายร่วมกันนะคะ ในเรื่องของเงินออมเนี่ยเราก็มีกิจกรรมมีโครงการเป็นเงินออมออมวันละบาทเป็นสวัสดิการชุมชนเราทำอยู่นะคะสมาชิกก็จะมีออมสินของเขาแต่ละคนนะคะแล้วก็พอถึงเดือนเขาก็จะ มาโชว์กันว่าคนฉันได้เท่านั้นเท่านี้อะไรประมาณนี้ในส่วนของเรื่องการออมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าข้างหน้าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราก็ไม่รู้นะคะว่าสมาชิกเนี่ยก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยแต่เขาจะมีส่วนหนึ่งที่ไว้สำรอง ถามว่าปัญหาอุปสรรคมันมีทั้งนั้นค่ะมีแต่ว่าเราคุยกัน เราแก้ไขโดยการคุยกัน